มันก็ไม่ได้ลึกนะ
อ่ะลงสำรวจดิอ่ะลงไปอีก
มันก็
ลงไปอีก
โอ้
ลงไปดิ <laughs> ลงไปยืนให้เพื่อนๆดูเลย
ลึกลึก ลึกแล้ว
โอ้ว่ายน้ำเป็นกลัวอะไรเรา
เฮ้ย
ไป
โอ้โหเฮ้ยมิดหัวมิดหัว
ลง ลง
เฮ้ยมันมิดหัวจริงมิดหัวจริง
มิดอะไร
อะไรลงคุณลงมา คุณลงมา
ลงดูถ้ามันถึงคอก็ลอยไปดิลอยไปขึ้นตื้นๆนู่นดิ
ไม่เอาเดี๋ยวมันโดนก้อนหิน
ไม่โดนหรอกก็งอขาดิ
เก็บของ
ลงให้ท่านผู้ชมเขาดูหน่อยแล้ว
ไม่ลง
เร็ว
เดี๋ยวตาย
โอ้โห
อ่ะมาเดี๋ยวผมถือกล้องให้
ไม่อะ
อย่ากดหยุดอัด ลง
ไม่อะไม่ลงอะหนาว
ลง
<laughs> ไม่ไหว
ลง
ไม่ไหว
ลงไป
ไม่ไหว
ลงไป
หนาวไม่เอา
แบบแล้วก็ไปยุ่งคนอื่นอ่ะ ดูดิครับท่านผู้ชม
ทำกับข้าวกินกับหิว อ๋อ นี่ไงกล้วยกล้วยอัน
ถ่ายรูปเลยอ่ะ เดี๋ยวเอ็นหลังโค้งส่งลงไปก่อน
เอาถ่ายรูป ถ่ายรูปสิ ยืนสิ หนึ่ง เดี๋ยวนะหนึ่ง สองสาม
เดินที่ไหนบุญทุ่งก็เล่นไปที่ยายไม่เล่นไม่เอายายไม่เดิน แรงน้ำแรง แรงตรงอ่ะ เออบุญทุ่งอยากเล่นก็เล่นไปดิ
สวัสดีครับพ่อเจมส์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติออบขานครับผมอำเภอหางดง ใช่ครับ เราจะไปเดิน เที่ยว ดูต้นน้ำนะครับ ของอุทยานแห่งชาติออบขาน น้ำใสมากเลยครับตอนนี้ ปลาเยอะมากครับ เห็นไหมครับเริ่มลึก
อุ้ยนั่นไงปลานั่นไงปลา เมื่อกี้
เนี่ยขนาดแล้วเนี่ยโอ้ตรงนี้เริ่มลึกแล้วนะครับเนี่ย
ไหน
โอ้ โห อากาศเย็นมากครับตอนนี้อู้ปลาตัวมันเริ่มเลย
ถ่ายไม่ทันเอา อุ้ยมันมี อ๋อไม่รู้เขาจะเห็นหรือเปล่านะ โอ้ตรงนั้นลึกไหมนั่นน่ะ โอ้โหดูดิมาตั้งตรงนี้ก็เหมาะนะนี่ ดกโค้กโชว์ไปหนึ่งที เราก็เดินต่อ
บริเวณนี้ก็ตั้งแคมป์ได้นะครับ นี่โอ้
โอ้โห เฮ้ยทำไมมันลึกจังอะเฮ้ย
โอ้โห โอ้ยเปียกแน่ๆ โอ้ย
โอ้
หุ่นทุ่มโอ้ยลึกมากครับจุดนี้ น่าจะเล่นสนุกนะครับ
โหเย็นเย็น
น่าจะเป็นโซนผู้ใหญ่เล่นนะครับโซนนี้โซนเด็กน่าจะต้องมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ชิดนะครับ ไม่งั้นก็ต้องเด็กก็ต้องมีห่วงยางหน่อยนะครับตรงนี้
ตรงนี้ลึกสะ
โอ้พี่บุญทุ่มต้องหลบขึ้นด้านข้างครับ โอ้ย
เขาดูด
ไปพี่บุญทุ่มไปต่อ อึ๊บโอ้ยด้านข้างเป็นโคลนนิดหน่อยครับ ไป
เฮ้ยอุ้ยมันดูดเขา
โอ้โอ้ โอ้ไป ขึ้นไป ขึ้นไป
ดูดใช่ไหม
ตรงนี้น่าจะลึก
พอสมควร
พอสมควรนะครับ
โอ้โหพ่อลองลงไปดิ
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวทุบลุกลงไปทำไงน่ะ
เขียวปีเลยครับตรงนี้
พ่อลงไปดิ
ไม่ลงแล้วครับ หนาว
ลึกไหมนี่ ไม่กลัวมันลึกว่ะ
ตรงนี้น่าจะลึกอยู่ครับ
น่าจะลึกจัดเลยตรงนี้
เราจะข้ามไปยังไงเนี่ย ฮะ นะครับ
ในความคิดของทุ่มนะง่ายๆ เดินกลับกันเถอะ
สำรวจก่อน
มันก็ไม่ได้ลึกนะ
ลงสำรวจดิ
มันก็
ลงไปอีก ลงมาอีก
โอ้
ลงไปดิ <laughs> ลงไปยืนให้เพื่อนๆดูเลย
ลึกลึกลึก ลึกแล้ว
โอ้ว่ายน้ำเป็นกลัวอะไรเรา
เฮ้ย
ไป
โอ้โหเฮ้ยมิดหัวมิดหัว
ลง ลง
เฮ้ยมันมิดหัวจริงมิดหัวจริง
มิดอะไร
อะไรลงคุณลงมา คุณลงมา
ลงดูถ้ามันถึงคอก็ลอยไปดิลอยไปขึ้นตื้นๆนู่นดิ
ไม่เอาเดี๋ยวมันโดนก้อนหิน
ไม่โดนหรอกก็งอขาดิ
เก็บของ
ลงให้ท่านผู้ชมเขาดูหน่อยแล้ว
ไม่ลง
เร็ว
เดี๋ยวตาย
โอ้โห
อ่ะมาเดี๋ยวผมถือกล้องให้
ไม่อะ
อย่ากดหยุดอัดไป ลง
ไม่อะไม่ลงอะหนาว
ลง
<laughs> ไม่ไหว
ลง
ไม่ไหว
ลงไป
ไม่ไหว
ลงไป
หนาวไม่เอา
แบบแล้วก็ไปยุ่งคนอื่นอะ ดูดิครับท่านผู้ชม ตัดละ
ได้ดิ
ตอนนี้นะครับเราจะเช็คว่าน้ำลึกหรือเปล่าโดยการเอาไม้ท่อนนี้ ไปจิ้ม นี่
ไปอย่างดูครับ
เฮ้ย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 เดี๋ยวตกน้ำนะเอา นี่ครับทุกคนมดเต็มเลย คุณไปทำลายรังมดทำไมเนี่ย
นะ
ผมขอให้มดไปกัดไข่คุณ ป่ะ
ไป
โอ้โหมดเต็มเลยฮะ เอ้ย let's go
โอ้โห
มิดหัวแน่ๆมิดหัวแน่ๆดูดิดูไม้โคตรยาว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยววัด
มิดหัวผมแน่ๆ
ขนาดนี้นะครับ
มิดหัวแน่ๆประมาณ อกนะทุกคน
อ่ะดูรอยน้ำนะครับรอยน้ำที่ไม้นะครับเท่ากับอกพี่บุญทุ่มพอดีเลยนะครับตรงจุดนี้ โอ้โห ลึกเหมือนกัน เอาละครับพี่บุญทุ่มทำเพื่อเพื่อนๆดูครับ ค่อยๆ
มันเย็นอ่ะ
แหย่เท้าลงไปครับ
มันไม่ถึงจริง
อกเองวัดแล้ว
โอ้โห
ไม้วัดแล้ว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
โอ้เฮ้ยมันลงไปอีกอ่ะ
ก็ลองดู
เมื่อกี้ไม้ แล้วแย่ไม่ถึงอ่ะ
ลองดูดิ
เฮ้ยไม่เอากลัวจริงกลัวจริง
ว่ามันไปแค่ไหน ลงไปดี
กลัวจริงกลัวจริงกลัวจริง
โอ้โหว่ายน้ำเป็นอยู่ละ
โอเคมันสุดแค่นี้
นั่นแหละก็ปล่อยมือดิ
เดี๋ยวไหล
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอเค
น่าแค่นี้นะครับเพื่อนๆเดินไปดิเดินไปเลย
เดี๋ยวตรงนี้มันจะลึกอีก ผมว่านะ ไม่เอาไม่มีอะไรให้เกาะแล้ว
เอาอีมันก็ตื้นนี่นะฝั่งอยู่ตรงนู้นแล้ว
อ้าวคุณไปสิ
ไม่ไปหนาว
เห็นไหมคุณอะ
โอเคเดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อนะครับ
เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราเดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้ สามารถตั้งแคมป์ได้ แต่ว่า ไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับการเล่นน้ำเพราะว่ามีโขดหินเยอะเกิน ผมจะลงให้ดู โอเคตรงนี้ตื้น อยู่ได้ โอ้แต่น้ำแรงนะตรงนี้ มันมีก้อนหินอะ ก้อนหินมันเยอะอะ
แคมปิ้งได้นะครับ ฟังเสียงน้ำไหล แต่ว่าเด็กๆอาจจะ เล่นน้ำลำบากนิดนึงครับ เพราะว่า ข้างล่างเป็นโขดหินนะครับ
และน้ำแรงด้วย
น้ำแรงครับ น้ำเชี่ยวครับผม นะฮะ ไปทางนี้นะครับ
เดินชมกันมาเรื่อยๆ มาถึงจุดที่เป็นลานทราย เป็นแลนด์มาร์คของทุกๆคนในแต่ละปี เดินตรงมายังสะพานข้ามสะพานด้านซ้ายมือ ขึ้นไปด้านบนจะเป็นห้องน้ำนะครับ เดินจากสะพานขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะเจอกับแลนด์มาร์คที่วัยรุ่นเชียงใหม่เขานิยมมาเที่ยวกันช่วงสงกรานต์เพื่อหนีร้อนเพื่อมาคลายร้อนกันณจุดนี้นะครับ สำหรับเด็กๆนะครับ ควรจะมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ชิดหน่อยนะครับ เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนน้ำลึก ค่อนข้างอันตรายนะครับ แต่จุดนี้ก็มีห่วงยางสำหรับที่ทางอุทยานเขาเตรียมไว้ให้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ เพื่อนำไปใช้ได้ พื้นที่ของอุทยานแห่งชาติออบขาน ส่วนใหญ่เป็นภูเขาหินปูน และภูเขาหินอัคนีเรียงตัวกันสลับซับซ้อน ในแนวทิศตะวันออกและตะวันตก ยอดเขาส่วนใหญ่ถือว่าไม่สูงมากนัก แต่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งต้นน้ำลำห้วย หลายสายซึ่งส่วนใหญ่จะไหลลงสู่แม่น้ำปิง ได้แก่ แม่น้ำขาน แม่น้ำวาง แม่น้ำแม่เตียน แม่น้ำวิน แม่น้ำโต และแม่น้ำแม่ขนิน ตอนนี้มาถึงป้ายออบไฮ อีกระยะทาง 600 เมตร ผมก็จะเจอวิวทิวทัศน์ ที่ผมก็ยังไม่เคยมา ผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูบรรยากาศกันนะครับ ผมก็เดินมาถึงจุดออบไฮ เวลาคงจะไม่เพียงพอสำหรับทริปวันนี้ของผม เพื่อนๆสามารถเดินไปชมจุดชมวิวที่ผาอกม้าและผาตูบได้นะครับ โดยเดิน สวนลำน้ำขึ้นไปข้างบนต่อเรื่อยๆนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยไป ตอนนี้ผมก็คงต้องหยุดณจุดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาเดินกลับจะไม่เพียงพอ ผมก็ขอลาเพื่อนๆณจุดออบไฮจุดนี้ และวิวทิวทัศน์ยามเย็นก่อนที่พระอาทิตย์จะตกก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ